สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ ท่อนพันธุ์สวยๆเลยนะคะ หญ้าชุดนี้ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยค่ะ ท่อนพันธุ์สมบูรณ์ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หญ้าที่นิยมนำไปปลูกเลี้ยงสัตว์ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สามารถเลี้ยงได้เลยนะคะ ตัวนี้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ค่ะ ในตัวหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนสูงค่ะ ถ้าเทียบกับหญ้าอื่นๆ ในตัวของหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จึงเป็นที่นิยมและก็ต้องการสำหรับพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ ในช่วงนี้ สำหรับพี่ๆที่สนใจ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลเพื่อนำไปปลูกนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าสนใจเป็นท่อนพันธุ์หญ้าสายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียปากช่อง หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ แล้วก็ตัวหญ้าหวานอิสราเอลเอง ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ